สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ผมคุณรู้สึกดุลเลยกันในช่องบัง 303 Gamer นะครับก็วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่น Minecraft นะครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันใน map Nether Game นะครับหรือว่าแบบเป็น map ที่แบบมีมินิเกมหลายๆอย่างนะครับให้เราเล่นนะครับก็เป็นเซิร์ฟของ Xbox เนาะก็ คราวที่แล้วเนี่ยผมก็เล่นไปบ้างแล้วนะแบบเซิร์ฟ Xbox นะแล้วก็ผมเล่นแบบโซโล่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยรอบนี้ผมจะมาเล่นแบบเป็นมินิเกม bedWars นะครับแบบหลายแบบเป็นทีมนะแบบหลายคนอะ โอเคกดเห็นพิษเหมือนเดิมนี่ครับก็จะมีมินิเกมบอกเพียบนะครับแล้วอันนี้ก็คือชื่อ map นะครับ Nether Game โอเคก็เป็น bedWars นะครับ แล้วมันก็จะให้เลือกเราจะเล่นโซโล่นะครับ หรือ2คนนี่ดูโอหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็คือ4คนนะเนี่ย อันเนี้ย4คนผมจะเอานี้ อันล่างสุดคือ4คนเนาะ ทำไมไม่เข้าล่ะ เมื่อกี้ผมกดเลือกไว้นะ ทำไมวะ bedWars ผู้เล่นยังไม่ครบมั้ง โอเคผมก็ตัดตอนที่มันเด้งเข้ามาในเกมนะเพราะงั้นเดี๋ยวมันจะเสียเวลาคลิปนะครับ โอเคตอนนี้มันก็เด้งเข้ามาแล้ว โอเคเราเด้งตอนนี้อยู่ในล็อบบี้นะครับเหลืออีก15วินะอ้าวไม่ถึงแล้วเหลืออีก10วินะครับก็จะเข้าเกมแล้วอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของล็อบบี้ของ map Nether Game นะครับก็จะประมาณนี้แบบโอ้โหเหมือนแบบเมืองจีนอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคจะได้ทีมสีอะไรมาดูกัน ทีมสีอะไรไม่ใช่ทีมสีเหลืองนะครับโอ้โหสีที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โอเคผมจะเก็บเงินซื้อบล็อก End Stone นะครับซึ่ง End Stone เนี่ยมีราคาอยู่ที่24เหล็กต่อ1บล็อกปะวะ21 24เหล็กต่อ12บล็อกมั้ง End Stone จะเอาไปอุดเตียงนะเพราะว่า End Stone เนี่ยเป็นบล็อกที่ค่อนข้างแข็งแรงนะป้องกันแบบ แตกน้อยนะเวลาโดน TNT อะไรระเบิดเนี่ยเพราะแบบนี้มี TNT นะซึ่งเป็นอะไรที่แบบโหน่ากลัวมาก คือง่ายๆ TNT มันระเบิดเตียงคนทีเดียวคือแบบบล็อกที่อุดเตียงนี่คือกระจายอะ แบบเห็นเตียงเลยก็ว่าได้นะการจุดทีเดียว โอเคต้องอุดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ บล็อกไม่ generate ปล่อยมันปึ๊บปึ๊บโอเค generate ละกดวางย่อๆปึ๊บปึ๊บ โอเคทีนี้แล้วก็วางตกแต่งไป โอเคครับซึ่งจริงๆเฮ้ยมีคนมาปะวะ นะตอนนี้มีฝ่ายสีเขียวไปป้อมนู้นแล้วนะเนี่ยโอ้โหบล็อก stone วางผิดอีกไม่เป็นไร โอเคก่อนที่ผมจะไปไหนนะผมขอเช็คเกาะปั๊มนี่ก่อนเกาะปั๊มนี่ไหนโอเคเกาะปั๊ม diamond อยู่ฝั่งนู้นถามว่าทำไมผมอยากไปเกาะปั๊ม diamond เพราะว่าเกาะปั๊ม diamond เนี่ย มันจะทำให้เราเอามาอัปเกรดพวกอุปกรณ์ต่างๆได้เช่นอัปเกรด enchant ให้ชุดเกราะอัปเกรดให้เราได้ skill regeneration regen ทุก regen เรื่อยๆนะคือเอาง่าย เราจะมี skill regen ติดตัวนะครับหรือว่าจะเอาแบบขุดไวหรือจะเอาแบบ อะไรพวกนี้เพียบมับมีเยอะให้เราอัปเกรดนะซึ่งเราต้องใช้ emerald ตอนนี้โอ้โหเพื่อนผมมันเอาขนแกะ เพื่อนฟังนะถ้าอันนี้ไม่ได้ยินผมจะบอกมันว่าคือขนแกะอะเจอ TNT ทีเดียวนี่คือกระจายตู้มเลย คือเห็นเตียงเลยนะเอาขนแกะเนี่ย ผมถึงพยายามซื้อ end stone นะเพราะว่าโอ้เพื่อนเพื่อนจะเอาจริงๆเนี่ยขนแกะเนี่ยเพื่อน แน่ใจนะไปเอาความรู้นี่มาจากไหนเนี่ย โอ้โห แล้วเราก็แบบขี้เกียจขุดเข้าไปข้างในไงแบบโอ้โหมันลำบากลำบนน่ะโอ้ เพื่อนน่ะขนแกะอะ เพื่อนรู้ไหมเจอ TNT ทีเดียวนี่ขนแกะเพื่อนที่เพื่อนวางไว้ผู้สาห์เสียเงินซื้อมานี่มันไม่เหลือเลยนะ ฝั่งนู้นเท่าไหร่ฝั่งนู้นโอเคไกลเหมือนกัน ผมจะต่อไปเกาะนู้นนะแล้วก็ เพราะว่าฝั่งนู้นจะมีนั่นแหละอย่างที่ผมบอกเอาเพชรมาอัพของนะครับได้ โอเคเอาไปหนึ่งเอาเหล็กเยอะๆหน่อย มีคนมาไหมเช็คด้วยวึบวึบไม่มาโอเค โอเคเพื่อนไม่มาเพื่อนอยู่นี่ เพื่อนอยู่ป้อมกี่คนวะเนี่ย โอเคบล็อกน่าจะพอต่อไปแล้วมั้งซื้อบล็อก กดไปบล็อก ขนแกะนะครับถูกสุดแล้วก็เลื่อนได้ตรงนี้ อ่ะ48อัน ถึงปะวะ น่าจะถึงมั้งนะผมไปละ อุ้ยไอแดงมา ผมเสียวเพื่อนมันไม่อยู่ป้อมว่ะเนี่ยไงเนี่ยมันจ้องกันอะ เราต้องรอตีเลยนะถ้ามันมาอย่างนี้คือถ้าคนที่มัน fast bridge ไวนี่คือมันวิ่งแบบวูมาถึงฝั่งนี้เลยนะคือแบบ เตียงกระจายอะไม่เอาอะไม่เอาใส่หน้าใส่หน้าใส่หน้าเราไม่รับเพื่อนเราไม่รับเพื่อน เพื่อน เพื่อนของเราเองอะมาช่วยยืนตรงนี้หน่อยได้ไหม หวังว่าคงไม่ต่อมามั้ง นั่นแหละเพื่อน เยี่ยมเพื่อน เพื่อนไปเอา emerald เลยถ้าเพื่อนไปเอา emerald แล้วเราก็เป็นสายปกป้องเตียงก็ได้อะ ไหนๆเพื่อนมันไป emerald แล้วเราก็จริงๆผมก็เอาผมจะไปเอาคุณเอา emerald เองทีนี้เพื่อนมันไปเอาแล้วงั้นฉะนั้นเพราะฉะนั้นผมจะโอเคผมได้ชุดเกราะแล้ว เป็นหน่วยปกป้องเตียงแทน โอเคชุดเกราะมา2โกมาเหล็กเลยนะพันเหล็กเพื่อนมันจะเอามาอัพเป็นช้าหรืออัพอะไรวะน่ะ เอา end stone มาก็ได้ end stone เป็นบล็อกที่แข็งกำลังดีนะคือไม่แข็งจนเกินไปแล้วก็ ไม่เปราะจนเกินไปเพราะถ้าเกิดแข็งเกินไปมันก็แพงอีกไง end stone ก็เลยเป็นตัวเลือกที่ผมเลือกนะครับใช้ โอเคอุดให้หมดเลย end stone เอาให้แบบมันดูน่ากลัวน่ากลัว แต่ทางที่ดีนะ obsidian ปลอดภัยสุด obsidian นี่คือแบบเรียกว่าปลอด TNT เลยก็ได้คือ TNT ต้องแบบ เพื่อนมีใครมาเปล่า แบบคนหลายลูกโอเคเพชรเพื่อนมันได้เพชรมาแล้วมั้งมันกำลังจะกลับมาบ้านหวังว่ามันจะอัพของดีๆนะไม่ใช่ไปอัพแบบ ของกากๆที่แบบต้นเกมไม่ควรได้นี่ผมแบบหัวร้อนเลยนะ แต่เพื่อนมันคงเล่นเป็นแหละถ้ามันถึงขั้นแบบต่อบล็อกไปฝั่งนู้นได้แบบคงน่าจะเคยเล่นนะ ไม่น่าจะเพื่อนต่อบล็อกอะไรของเพื่อนมันนะ ไม่เป็นไร เราต้องเชื่อใจเพื่อนบ้างนะอย่าแบบ ห้ามเพื่อนอย่างเดียวนะเราก็ต้องแบบเชื่อใจเพื่อนบ้างเพราะเพื่อนอาจจะมีประสบการณ์ที่แบบแตกต่างจากเรานะ อาจจะเป็นประสบการณ์ที่เคยชนะคนและแตกต่างกับเรา ก็ถ้าเกิดสมมตินะตอนบวกผมหยุดพูดหรืออะไรอย่างงี้แสดงว่าผมใช้สมาธินะโอเค คือแบบเพื่อนเราว่าเราควรเอา end stone มากกว่านะเพื่อน ไอ้เพื่อนนันตามาเกิดตรงนี้นี่หว่า โอ้โห อะไรของเพื่อนวะน่ะผมไปเอา นี่ไงเพื่อนมันอัพ enchant นะสังเกตดูตอนนี้ชุดเกราะเราจะมี enchant แล้วเพื่อนมันเอาเพชรไปอัพเป็น enchant นะ ดูฮะดูผมจะวิ่งนะดูชุดเกราะผมเห็นปะชุดเกราะผมเป็น enchant แล้วเฮ้ยเสียงตีอะไรเสียงตีอะไรมีอะไรมีอะไร มีอะไรเปล่ามีอะไรเปล่า เจยังไม่มีนะครับตอนนี้โหทุกทีมันยังไม่มีใครแตกเลยนะเตียงอะถือว่าตึงอยู่นะตึงพอได้ โอเค ผมจะเอาบล็อกเพิ่มแล้วจะต่อไปเกาะกลางดีไหมเนี่ย จะกระต่อไปเซิงคนอะได้ปะ หวังว่าคนมันจะไม่มีธนูนะ ถ้ามีนี่แย่เลยธนู เอามาบล็อก เราต้องเอาบล็อกก่อนนะไม่งั้นเราต่อไปเกาะกลางไม่ได้นะเอาเพื่อนเราตายมั้งน่ะ fail อะไรวะไม่รู้อ่ะ เพื่อนกูเตรียมไปก่อนเลยนะเราจะไป map กลางดีกว่า เราตอนนี้เราต้องไปสายบุกนะเพราะเพื่อนเรามาอยู่ป้อมกันหมดเลยนะถ้าเราไม่ไปเกาะกลางทีนึงเนี่ย เราก็จะแบบไม่มีการบวกอะไรเกิดขึ้นเลย อะไรของเพื่อนวะเนี่ย โหแต่มันก็มีคนนะเกาะกลางเนี่ย วึบ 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 ถ้ามีคนมีธนูนี่ผมแย่เลยนะบอกก่อน แย่จริงๆ เพราะว่า มีเพื่อนตามมาป่ะเนี่ยอยากได้อะ ต่อว่าคืนนี้ครับเพื่อเราคู่ต่อสู้มันจะสวนกลับมาเนี่ยมันจะสวนกลับได้ยากขึ้น เราจะไปเอา emerald นะมาซื้อชุดเกราะนะถ้าไม่มีใครมาตีเราตายก่อนนะ เราจะไปเอา emerald กัน โอ้มีสีฟ้าด้วยทีมสีฟ้าแถวนี้ โอ้ย emerald มีคนเอาไปด้วย เราต้องหลีกเลี่ยงคนนะตอนนี้ถ้าไม่จำเป็นเราจะไม่บวกนะโอ้โหกำลังนัวกันเลยนะตอนนี้สีเขียวกำลังนัวกันเลยนะ โอ้ยสีแดงสีแดงไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ต้องการไม่ต้องการ ไม่ต้องการครับผมไม่ต้องการบวกครับตอนนี้ผมไม่ต้องการบวกครับเฮ้ยแต่มันมีดาบไม้อะ น่าจะได้อยู่นะ ก่อนเราจะบวกเนี่ยต้องดูยศนี่นะเพราะว่าถ้าสมมติ นี่ไงล่ะมันต่อขึ้นแล้วผมขี้เกียจขึ้นสู้กับมัน โอ้โห ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะคือ จะสู้ได้ปะวะเฮ้ยแต่เรามีเกราะเหล็กนะไม่ได้ไม่ได้ยังไงเราก็สู้ไม่ได้นะเพราะมันหลายคนเนาะวิ่งก่อนเลยวิ่ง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 อย่างเดียว วิ่งครับ ถ้ามันตามทันได้ไงวะเราวิ่งก่อนนะเพื่อน หันหน้าอยู่เข้าไป ไม่ได้แน่ผมไม่น่ารอดว่ะ เมื่อกี้ผมกำลังจะแบบต่อบล็อกขึ้นนะแต่เครื่องผมมันดันหันหน้าอีก อาการเข้าเลย แล้วมันน่าจะมีคนตามมาอยู่ด้วยตอนนี้ ต้องวิ่งอย่างเดียวนะไม่ได้ละตายชัวร์เลย เพื่อนระวังนะ เราวิ่งไปเกาะคนอื่นได้ไหมเนี่ย ไหนๆก็เอากินแตกแล้ว กระโดดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ก็เป็นเทคนิคนึงนะเทคนิคการต่อหนีครับเวลาสู้กับคนอื่นไม่ได้ เนี่ยถ้าเกิดมันไม่ต่อตามขึ้นมาผมก็จะปลอดภัยนะจนกว่าเลือดผมใจนี่ โอเคแต่ยังไงมือตอนนี้มือมันทุบไม่ถึงแล้ว เฮ้ยผมกดย่อไว้แล้วไม่ร่วงอ่ะ เหนื่อยใจจังเลย โอเคผมขอฟาร์มของก่อนนะเพื่อเป็นการประหยัดเวลา โอเคตอนนี้ของผมก็เริ่มฟูแล้วนะเพื่อเหมือนจะอัพ enchant ดาบมาแล้วด้วยมั้งเนี่ยตอนนี้ ดาบเริ่มดีแล้ว คือเมื่อกี้ ผมก็ไม่รู้ว่าผมกดย่อเปล่าแต่คือ ผมก็ไม่ได้ว่าโดนอะไรนะมันร่วงเลยอ่ะโอ้โหใส่มือของผมไปโดนมั้งแล้วก็ว่าใครไม่ได้ต้องว่าตัวเองเดี๋ยวเราจะว่าตัวเองเพื่ออะไรก็ไม่รู้ อ๋อจริงด้วยนะเพื่อนมันอัพไปนี่อ๋อมีเพื่อนเราซื้ออะไรมาปกป้องด้วย ว้าวเพื่อนมันซื้อเรื่อง golem มานะเรื่อง golem โคตรโกงนะคือมันตีคนแบบตก map แบบเป็นว่าเล่นเลย โอเค ตอนนี้เตียงโหเพิ่งแตกไปเตียงเดียวเองผมอยากได้ TNT อะ อยากได้ธนูแล้ว ธนูแบบมาใช้เปิดแบบก่อนเข้าอะก่อนบวกอะ โห ไปถล่มคนซะหน่อย ไปถล่มคนต้องการ pickaxe มี pickaxe ดีๆน่าสนใจไหมขอดูหน่อย ขอ pickaxe wooden pickaxe อ่ะ wooden pickaxe ก็ได้ แล้วก็นี้10 iron เหมือนกัน อ่ะเอามา2อันเลยนะเพราะว่าแบบเผื่อมันเจอแบบ เจอพวก end stone อะไรอย่างงี้เราจะได้ขุดได้นะ <coughs> ต้องไปบวกนะต้องไปเซิงหน้ามันซะหน่อยนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะมีคนมาลุมเรา2คนเหมือนเมื่อกี้เปล่า ถ้าโดนลุมมันผมว่ายังไงก็ไม่ไหวอะเปอร์เซ็นต์ไหวโคตรน้อยอะโดนลุมนะ เพื่อนตามมาได้ไหมน่ะ ดีดีเรามีเพื่อนตามนะถ้ามีเพื่อนตามจะโอเคหน่อยเพราะว่า อย่างน้อยเรายังมีเพื่อนตามนะ emerald มีไหม emerald มีผมขอด้วย ผมไม่มี คนมันเอาไปหมดเลย สีแดงยังไม่แตกนะสีฟ้าก็อยู่ป้อมอีก มีใครให้เซิงไหม ที่สีเหลืองเพื่อนเรานะฮะ เขียวแตกไปแล้ว อ๋อคือเขียวมันนี่คือไม่มีคนด้วยแล้วก็เตียงก็แตกกันด้วยสีเหลืองทีมเรา เหลือ blue ไหม blue น่าจะบุกปะ เฮ้ย คนที่ป้อมปะ มีปะวะ เฮ้ยมีปะวะ อาจจะได้เตียงวะน่ะ ขอหน่อยละกัน หวังว่าจะไม่ตกนะ โอ้อย่าตกอย่าตก อย่าตกอย่าตก อย่าตก เตียง เตียงที่ไหน เราอยู่ที่นั่นเตียงที่ไหน เราอยู่ที่นั่นเตียง เตียงไหนวะ เอาเตียงหลอกอีกเอานี่เตียงนี้ เตียงมันอยู่นี่โอ้ยอะไรอ่ะโอ้เกือบแล้วอ่ะเกือบแล้วอ่ะโอ้ยโหโคตรเสียดายอ่ะเกือบแล้วอ่ะโอ้โห นิดเดียวครับ ต้องรีบบุกนะเพราะตอนนี้ฐานมันอ่อนแอนะไอ้สีแดงฐานอ่อนแอผมไปเลยผมไม่อยู่แล้วผมไปเลยนะตอนนี้จะไปเลยเฮ้ยบล็อกเราต้องมีบล็อกก่อนเผื่อเจอเหตุการณ์ฉุกละหุกเราจะได้หลบได้ บล็อกเป็นสิ่งสำคัญนะอย่างน้อยเราต้องมีบล็อกเกือบได้เตียงแล้วอ่ะโอ้โหนิดเดียวเองอ่ะโอ้โห โคตรเสียดายอ่ะ บล็อกของบล็อกก็เยอะ บล็อกเนี่ยมันใช้ให้เราทั้งต่อหนีขึ้นก็ได้นะครับหรือว่า จะใช้ป้องกันก็ได้นะคือแบบบล็อกมีประโยชน์นะต้องมีไว้ก่อนบล็อกมันเป็นเหมือนอุปกรณ์ป้องกันตัวนะเหมือนเมื่อกี้ ตอนผมจะตายผมต่อขึ้นนะต่อขึ้นหนี แต่ตอนจะต่อขึ้นหนีคุณก็ต้องดูด้วยว่าคุณจะตกไหมคุณก็ต้องดูให้ดีไม่งั้นคุณก็จะตกแล้วก็เรียบร้อยเหมือนเมื่อกี้ โอ้โหเพื่อน เพื่อนทำอะไรเนี่ยสูงจังเลยเนี่ย โอ้เกือบได้เตียงแล้วอะ วันนี้การปกป้องเตียงฝั่งสีแดงอ่อนแอมากนะผมไม่รู้ว่ามันซ่อมแซมเพิ่มเติมเปล่าแต่ถ้าสมมุติเราไปทีนึงแล้วมันไม่มีคน ผมอาจจะได้เตียงนะแล้วเมื่อกี้ผมดันทุบมั่วไงไม่เห็นไงว่าเตียงอยู่ไหนดูก่อนสีแดงอยู่ไหนสีแดงยังอยู่ครบเปล่า นี่สีแดงเฮ้ยสีแดงไปบุกเขียวซึ่งจริงๆแล้วเขียวมันไม่อยู่แล้ว เตียงแดงอยู่ไหนขอดูหน่อยโอ้โหอยู่กันหลายคนเลยอะ ยากว่ะท่านผู้ชม TNT ผมซื้อได้ผมกลับไปซื้อ TNT ก่อนดีกว่าโอเคขอไปซื้อ TNT ก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้ TNT อยู่ในกำมือผมนะ แล้วเราจะไปบุกโอ้โหตอนนี้แสงเข้าหน้าจอผมหนักมากจนเริ่มมองอะไรไม่เห็นแล้ว เราจะไปนี่กันนะครับ เราจะไป โอ้โห สีแดงไม่อยู่ด้วย แต่ตอนนี้คือแสงเนี่ยผมไม่มีที่มองว่ะแป๊บนึง เอาแป๊บนึง ตอนนี้คือผมเล่นอยู่นอกบ้านนะ แล้วทีนี้มันช่วงเที่ยงพอดีนะตอนที่ผม cast อ่ะ มันก็เลยไม่มีแสง เดี๋ยวก่อน เพื่อนนี่มันก็แบบอุดแบบเวอร์เกินเลย ผมจะต่อขึ้นสูงๆแล้วลองบึ้มเตียงมาดูนะมันจะบึ้มได้เปล่าลองดูครับ เราต้องลองเป็นสายบวกบ้าง คือปกติผมเป็นคนอยู่ป้อมนะ ไม่ได้แบบมาออกแบบนี้ cast อยู่ปะเนี่ย เช็คก่อน cast อยู่ cast อยู่ cast มาแล้ว13 นาที เดี๋ยวนะครับ เช็คก่อนสีแดงยังอยู่ไหม สีแดงอยู่กี่ตัว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน สีแดง สีแดงหรือเปล่า สีแดง สีแดงไม่อยู่นะ ไม่มีคนอยู่ด้วย เสร็จเราฮะ ถ้าไม่มีคนตายแล้วกลับมา เราอาจจะได้เตียง เราอาจจะได้เตียงฮะ เตียงหลอดปะเนี่ย เราได้เตียงสีแดงแล้ว สีแดง โหมันตีแล้วตีไอ้ออกตีไหนแล้ว มันกลับมาแล้ว แง่เราได้เตียงสีแดงแล้วนะ เตียงสีแดงไม่มีอีกแล้ว มันมาจากด้านหลัง ตีมันตีมันไป ตอนนี้เราไม่ต้องกลัวนะ ถ้าเพื่อนเราอยู่ป้อมก็คือโอเค เพราะว่าตอนนี้เราได้เตียงกันไปแล้ว มันน่าจะใกล้ตายอ่ะ คือเจ็บ เจ็บจริง นี่ไง ตายนะ ผมฆ่าไปแล้วหนึ่งตัว มีใครอยู่ไหม โอเค ผมรีบเอาจากเกาะดีกว่า เดี๋ยวคนมันเกิดมาใหม่ มันมารุมฆ่าผม นี่ไง มันกลับมาแล้ว โทษทีนะเพื่อน ป้อมนายแตกไปแล้ว ท่านก็จะมาจัดการ มันเอา TNT มา bomb อะไรของมันวะน่ะ วิ่งก่อนเลยฮะ เจอ TNT อ้าว ฆ่าตัวตาย อย่างนี้ก็มีนะ ฆ่าตัวตาย ตอนนี้เหลืออะไร เหลือ yellow นะ yellow yellow กับผม yellow ทีมผม เหลือ yellow กับ yellow ทีมผม แล้วก็ blue ขอดูการปกป้องเตียงของ blue หน่อย โอ้โห มันมีคนอีก เฮ้ย ไอตัวนี้ ไอ silverfish บ้า ไปดีปะวะ ก็น่าสนนะ แต่อาวุธผมเนี่ย ไม่ค่อยโอเคเลย ลองขึ้นจากด้านบนแล้วลอง bomb TNT ดีกว่า อันนี้สีแดงมันต่อไว้เนาะ เฮ้ยเพื่อน เอาไงเพื่อน เอาดีๆ โอ้เพื่อน อ๋อ เพื่อนมันติด skill speed มันกระโดดไกล ค่อยๆไปนะครับ เราจะค่อยๆ หวังว่า blue จะไม่มีใครที่มันขวางเรานะ อุ้ยมันเอาไอ้นั่นโยนมา แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว ถ้ามันโยนมาอีกลูกนึงแล้วมันโดนโยนนี่ไงล่ะ ที่ผมพูดถึงคืออย่างนี้ กลับป้อมก่อนเลย เดี๋ยวก่อน คือถ้ามันโยนมาอีกนี่คือถ้าตู้มแล้วมันแตกนี่ผมตกเลยนะ เมื่อกี้คนนึงน่าจะตกไปแล้ว โอ้โห มันโยนจริงว่ะ เดี๋ยวก่อน เอาไง อ๋อ นี่ไงไอตัวนู้นน่ะมันโยนมา จะโยนอีกปะเนี่ย หมดแล้วมั้ง fireball ก็แพง อะไร blue team แตกเหรอ blue team เหลือสองคนแล้วเตียงแตกก็ด้วย เพื่อนเราใช้ได้ครับใช้ได้ เราจะตามไป ตามได้ไหมเนี่ย เพื่อนเรามัน dead ไปแล้วตามมาเราต้องตามตอนนี้มันกำลังเจ็บอยู่นะเจ็บหนักด้วย ต้องชนะเราต้องชนะเราต้องคิดว่าเราต้องชนะนะฮะเราไม่รู้ชนะไหม มันจะโยนนี่ขึ้นมาปะเนี่ย ถ้าโยนมานี่ผมเรียบร้อยเลยนะ เอาบอมจะฆ่าตัวตายเหรอเพื่อนเราจริงปะเนี่ย มันจะฆ่าตัวตายอ่ะ ผมอยากได้คิวอ่ะได้ปะ วิ่งลงไปเว้ยตายไหมอย่าตาย เฮ้ยไม่ตายแต่เจ็บ เพราะเราใส่กอเหล็กนะมันเราก็เลยไม่ตายเดี๋ยวก่อนเรามันอยู่นี่โอ้โหมันยิงธนูมาไม่ได้ไม่ได้มันมีธนูนะเราเปอร์เซ็นต์ยาก ผมซื้อดาบได้ปะ ดาบเหล็กผมซื้อได้ผมซื้อดาบเหล็กได้ ซื้อของคนอื่นได้ไหม ได้ด้วยเยี่ยม ดาบเหล็กมา มันเห็นแล้วปะเนี่ย วันนี้มันเหลือ2ตัวแต่ประเด็นคือมันมีธนู อาการแย่แล้ว ผมไปไหนไม่ได้นะถ้าบอลยิงผมตกนี่เปอร์เซ็นต์แบบผมแบบของกากเลยนะ เอาไงวะ เก่งจริงก็มาโบกตรงนี้ดิเก่งจริงก็มาโบกตรงนี้ดิได้กล้าเปล่ากล้าเปล่า โอ้มันไม่มาแน่เลย และการและยากนะมันยิงผมตกอ่ะเออจริงยากยากมากตึงด้วย ผมขอรอแก้อาการแป๊บหนึ่ง ผมจะซื้อTNT ไปเกาะเอ้ยซื้อธนูไปก่อกรกับมันนะ ธนูเท่าไหร่เพื่อนขอดูหน่อยเพื่อนเพื่อนวิเลจ ธนูถูกสุด2โกผมมี8โอ้โหงานเข้าแล้ว โอ้โหอย่างนี้ก็ดีดิแคทอยู่ปะเนี่ยแคทอยู่แคทอยู่ เยี่ยมเลยเอามา ธนู ธนูแล้วเราจะเอาธนูไปสวนมัน2824เลยอะเอา24เลยผมให้เลย2โกโอเคเรามีทุกธนูแล้วตอนนี้ victory นะ เพื่อนเรามันโหดนะแล้วผมก็เก็บไป2 kill ป่ะ kill 2 kill นะผมเก็บไปเมื่อกี้แล้วผมเป็นคนเก็บเตียงฝ่ายแดงนะด้วย ก็ถือว่าเป็นการแข่งที่สุดยอดไปสุดๆไปเลยนะก็ผมก็ได้ออกโรงในรอบนี้แล้วก็ชนะด้วยนะก็ดีใจนะเป็นการชนะ map Nether Game ครั้งแรกของผมนะเพราะว่าคือเอาจริงๆเนี่ยผมก็ไม่ได้เล่นบ่อยด้วยหนึ่งคือไม่ได้เล่นบ่อยแล้วก็ออก map ไปเลย ผมยังไม่เล่นต่อนะ เพราะว่าผมไม่ได้ map Nether Game บ่อยแล้วก็คือผมไปสร้าง map มากกว่าที่จะเล่นนะแล้วก็นี่เลยกลายเป็นการชนะครั้งแรกของผมและผมเป็นคนทุบเตียงฝ่ายแดงเป็นคนฆ่าด้วยซึ่งผมภูมิใจมากเป็นหนึ่งในการแข่งที่ผมภูมิใจที่สุดเลยนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะครับก็ ถ้าอยากรู้นะว่า map นี้เข้ายังไงก็ลองคอมเมนต์ถามผมกันมานะถ้าเกิดมีแบบคนคอมเมนต์ว่าเอออยากรู้ว่า map นี้เข้ายังไงก็เดี๋ยวผมจะบอกนะว่ารหัสของเซิร์ฟคืออะไรนะเป็นรหัสเซิร์ฟนะรหัสเข้าเซิร์ฟอ่ะก็ถ้าชอบก็บอกกันมาเลยนะเดี๋ยวผมจะบอกรหัสเซิร์ฟให้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะก็ถ้าคลิปนี้ขอจบเพียงนี้แล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ